สวัสดีฮัลโหล test ฮัลโหล test วัจักกะโฮวัจักกะฮาววัจักกะฮาวสวัสดีคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับผมนะครับผมกลับมาอยู่กันในช่อง DECEPTION นะครับผมอยู่กับอาร์มคนดีคนเดอะเฮเฮเฮมอีกแล้วนะ อยู่กับในเกมนะครับ Resident Evil โฟร์ นะครับผม Ada Separate Way นะครับผมเส้นทางของ Ada นั่นเองคุณผู้ชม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 ให้เสียงภาษาไทยโดยพันกว่าบาทวันนี้มาต่อกันเลยกับ part ที่ ห้าหรือเปล่านะ ไปกันเลยครับคุณผู้ชมอย่าให้เสียเวลาเวลาเราไปบู๊เราไปบู๊มันเจอเจอเจอยิงลูกตาเข้าไปแอลแอลเหรอแอลแอลเหรอฮะ ขออนุญาต เออยิงหน่อยครับขออนุญาตยิงหน่อย ตามผมมาเลยครับคุณผู้ชม เออไปกันดีฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยปลาตัดโอ้ยปลาตัดไหนอยู่ไหนเอ็งก็ลงมาดิ เอ็งลงมายังอ่ะเอ็งลงมาปั๊บ เอ็งลงมาปุ๊บแล้วยังไง แล้วยังไงขอหน่อย อะไรบลาตัดเฮ้ยเจ็บลูกตา มันเจ็บตาเจ็บตาบออะไรบลาตัดนี่โดนเปลี่ยนปืนกระทันหันซึบ โอ้ยโอ้ย ยิงเพื่อนกันทำไมยิงเพื่อนกันทำไมเพื่อน มันไม่ดี มันไม่ดี โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหมันแรงไอ้นี่มันแรงไอ้นี่มันแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชม ยิงยากเหมือนกันเด้อ เออเออโดนโดน อะไรบลาเฮ้ยตายอะไรบลาตัด ตายครับโอ้โหได้ไอ้นี่ด้วย ได้ยา ไม่เอาไม่ยังไม่อยากขึ้นมั่วแล้วขึ้นไปทำไม มั่วแล้วมั่วแล้ว นี่มีของอยู่จะปล่อยของ หลุดลอยไปไม่ได้ นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมันไปตรงโน้นได้หรือเปล่าไปโกกี เออไปได้ไปได้แต่ว่าเอ๊ะ เอ๊ะมันยังไง ข้างบนมันต้องมีอะไรไม่งั้นมันไม่ให้เราขึ้นหรอก ขึ้นมาซึบแล้วยังไงต่อ เฮ้ยโอ้โหมีเพชรให้ด้วย พระเจ้าโอ้โหมีลูกสองไอ้ลูกสองอะไร นี่ตายตาย เป็นศูนย์แป๊บ มีอะไรข้างล่างเฮ้ยใครเขายิงสลับสลับอะไรน่ะ ไหนไหนใครอยู่ไหน ไหนคนยิงอ้าวหวัดดี หวัดดีผู้กองหวัดดีผู้กอง เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้เหรอพวกนั้นอะ เฮ้ยโอ้โหลงมามันมันยำมันยำมันยำพวกนี้ยำยำหรอยำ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 บอยำยำ เออเข้าหัวพอดีเป๊ะ เอ็งสองคนนะนอนคู่กันนะโดนโดน เออตายให้หมดตายให้หมด หมดหมดโจทย์ดีหมดโจทย์ดีฮะยังอีกเหรอ ถึกทนนานถึกทนนานคนหรือสี่ทาบ้าน จ้าช่วยโอ้ยกระสุนทั้งนั้นเลยขอบคุณครับเฮ้ยขอบคุณค่ะสิ เฮ้ยเหมือนมีเสียงโกเฮโลอะไร โกเฮโลอะไร อุ้ยอุ้ยอ้าวตายเองครับโอ้โหไอ้หนุ่ม เอ็กเป็นบ้าไปแล้วเอ้ยเฮ้ยเอ้า มันปาระเบิดใส่เพื่อนทำไมอะ ปาระเบิดใส่เพื่อนทำไมเพื่อนเพื่อนทำอะไรผิด ยืนข้างถังน้ำมันไปดี เอออย่างนี้ก็ได้ฮะปาระเบิดใส่เพื่อนตัวเอง บ้าไปแล้ว ว่าโธ่คุณผู้ชม มันบ้าไอ้พวกเนี้ย เราลงได้ปะ น่าจะลงไม่ได้ ใครไปกันเลยฮะ เฮ้ย เฮ้ยทำเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อคือกลับไม่ได้อย่างเงี้ยเหรออ๋อโอเคโอเค เข้าใจได้ฮะเข้าใจได้ไหนอ้วแอล อ้วแอลอ่ะอ้วแอล เออเตะโดนก่อนเตะโดนก่อนเอ้ยยังยัง พวกเอง ยืนเรียงกันบ่ ยืนเรียงกันก็เอาไปเลยดิ ซาแลม อ่า ร้องร้องกรีดร้องด้วยความเอ้ยยังไม่หมดอีกเออ ลงมาสองคนก็ต้องจัดเต็มดีครับเฮ้ยโอ้เอ็งนอนงี้ อ้าวระเบิดไฟไม่มีปะโถคุณผู้ชม แย่แล้วล่ะสิแย่แล้วเอ้ยเอ้ย ยังลงมาอีกเหรอ ยังลงมาอีกเหรอ ระเบิดค่าเตรียมมาเยอะ เอ็งเอาไปอีกแล้วกันอะให้ อาริกาโตโกไซมาเซ อาริกาโตอาริกาโตเลยนะครับ ไหนดูเออ หมดยังเนี่ย มันโดดโอ้โหมันเยอะ หรือว่าเราต้องเปิด เอ้า อูมันเยอะมันเยอะ โอ้โหโดนหวดแน่นอน เออโดนโดนโดน ทำอะไรไม่บอกไม่บอกหรอก มันเป็น Tower Defense ป่ะนี่ผมว่าใช่แล้วเด้อ ผมว่าใช่แล้วผมว่าใช่แล้ว มันเป็น Tower Defense มาดิมาดิ มาดิมาดิครับมาดิมาดิ ถ้าอยากใส่เต็มก็จัดให้อยากใส่อยากใส่เต็มก็จัดให้ เติมแป๊บ มันเดินโดดมันไม่หยุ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 ดไอ้พวกนี้ ไอ้พ่อหนุ่มไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่เหรอ ใส่เต็มใส่เต็มค่ายืนอัดเต็ม อัดเต็มกะแก เอ็งบ่ได้กินเขาหรอกเออนี่ไงโหมันเป็น Tower Defense จริงด้วยคุณผู้ชม มันยืนให้เราแบบโดนทีน ใครเขาฉิบฉับฉิบฉับนะอ่าได้ดิ ได้ดิได้ดิครับเอ็งจะสไนบอ เอ็งจะดวลเหรอเอ็งจะดวล ไหนไหนใครเขายิงแสบแสบอยู่น่ะ มาดิ อะไรปืนพี่จะสู้ปืนผมเหรอ เฮ้ยลืมดูว่าแบบเออตอนมันเปิดหัวมามันไอ้นี่ได้ปะ ผมว่ายังยิงหน้าไม้ต่อไหมอะไรเงี้ย เออชึบยังไงต่อโอเคขึ้นข้างบน ไปครับคุณผู้ชม ต่อเนื่องกระเบื้องร้าวกระเบื้องร้าวทุกอย่างอะ อ่ะ landing อย่างสวยงาม อ่ะได้ระเบิดเพิ่ม ชึบโดดอือหือ ลำบากจริงเชียว ลำบากจีเซียวถุยลำบากจริงเชียว ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเอ้ยโดนลงไป โอ้ยมีอะไรให้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันอยู่ มันเป็นไข่วะเนี่ยโอ้โหเจ็บปวดเลยครับเจ็บท้องเลย อาการไม่ค่อยดี โอ้โหมันมันบังคับให้เรากินยาตรงเนี้ย บ้าแล้ว มันก็เดินมาเจอจนได้เนาะ เฮ้ยยาเยอะ หนูเป็นยุ้ยแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มียาเขียวเด้อทำไงดี ไม่เป็นไรครับกินกินไปก่อนโอ้ยเลือดเต็มสวยสดงดงาม เข้าไปต้องเจอแน่นอนเลย ผมเชื่ออย่างนั้น ปั๊บ ได้ดิได้ดิแต่ลีออนมันทำลายไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออเอ็งตายเอ็งตาย เอ็งตายโอ้โหมันยิงมันยิง เออ ตายไปให้หมด อย่ามายุ่ง อย่ามาอยู่กับกุ้งอย่ามาอยู่กับกุ้ง ดูแลเฮ้ย เฮ้ยพี่อ่ะพี่อะครับ พี่ครับพี่ยืนทำอะไรอ่ะเขาลบกันอยู่พี่ไม่เห็นเนอะเฮ้ยเขาลบว่ะเออคนเราต้องเคารพ โอ้โหมันแม่น เออตายไปดิ โอ้โหมันแม่นในพวกนี้ โอ้ยพี่พี่พี่โก โอ้โห สาเหตุแห่งการเลือดลดครับ โอ้โหพระเจ้า มันมันเดือดมันเดือดไอ้พวกนี้ เฮ้ย เลือดเราหมดอะ ชึบ เฮ้ยเฮ้ยมันมันยิงอยู่ตรงไหนอะขอดูหน่อยได้ไหม อ๋ออ๋อโอเค แต่อื้ออื้ออื้อเนี่ยมันยิงตรงไหน โอ้โหพระเจ้า เก่งจังวะ ขอหน่อยแล้วกันเองอะ ฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่ พี่ก็แรงเหลือเกินนะ เออพี่เอาไงพี่ พี่เอาไงครับพี่เอาไงครับ ผมยืนบวกพี่เลยตรงตรงตรงนี้แหละ ตรงตรงฉีตรงตรงฉี ตรงตรงฉีตายไปดิ นี่ สี่พันโหให้แค่นี้ มันไม่ใช่งกเหลือเกิน บ้าไปแล้วมันยิงเราเลือดลดขนาดนั้น มันเถื่อนครับมันเถื่อน สมรภูมินี้ นี่นี้ใครครองเฮ้ย ไม่รู้ว่าใครครองแต่คิงคองแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยคิงคองก็มา อ่าตรงนี้ลีออนทำลายไปแล้วแล้วทำไมมัน ถึงมีมอนมาต่อก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมเอออย่าเขียวขอบคุณค่ะ เอออือแต่ยังมีอีกตัวหนึ่ง โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ พูดไม่ทันขาดคำ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ฮะ มันยังไง มันยังไงฮึ มันยังไงฮึ ขอกินยาแป๊บ คนอย่างพี่อ่ะต้องเจอผม คนอย่างผมก็ต้องเจอพี่เหมือน เหมือนกัน เหมือนกัน มาดิ มาดิ เออยืนต่อหน้า ต่อหน้า อ๋อ มันอ่อน มัน มันโดดลงมาจากไหนเงี้ย อยู่ดีก็สปอนปะโถ เฮ้ย ใกล้แล้วคุณผู้ชม โอ้โห หลุดพ้นจากตรงนี้ ว้าวว้าว ไปจ้าเอดา สู่ความเวิ้งว้างอัน ใกล้ไกลไกล โอ้โห เข้าประตู อุ้ย เหมือนต้องไปช่วยลีออนหรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะ สู้บอส โอ้โห แล้วผมลูกซองมีอยู่สามสิบนัด ว้าว สวยแล้วฮะ ค่อนข้างที่จะสวย เฮ้ย แต่ไม่เป็นไร เราโอ้โหสไนเรามีเยอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลองดูฮะ ลองดูว่าจะไปได้สักกี่น้ำนะ เออ เออ เอ็งเติม เอ็งเติมกระสุนดิ เอ็งเติมกระสุนดิทำไมมันทำไมมัน มันห้าวจังวะ มันห้าวจังเลยอ่ะ ฮะ มันห้าวจังเลย ไอ้นั่นก็ยืนดู มัน take view เหรอ take view มัน มัน วิวมา วิวมันดี เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน โอ้ หายใจ เออ วิวมันดีมากบ่ ฮะ ยืนกินลมยังก็พระเอก เอ็ม วี โธ่ คุณผู้ชม บ้าไปแล้ว ไอ้ปืนที่มันทำตกนี่ขอได้ไหม ไม่ ไม่ได้ มันสลายไปกับตัว เนี่ย โอ้ เพื่อนเรา เฮ้ย มัน มันซุ่ม โอ้โห มันดัก ไอ้พวกนี้มันเยอะ ไอ้พวกนี้มันเยอะ เฮ้ย มันถามเราก่อนเลยทำอะไร เฮ้ย ไม่โดน เอออ๋อ มันโดดมาจากข้างบน ตายให้หมด ตายให้หมด snipe มีมาเยอะ sniper ready ไหน ตรงนี้เหรอ ยืนเฝ้าอะไรกันคะ ขอ sneak ยิงสักหนึ่งที หนึ่งที อีกหนึ่ง อีกหนึ่งทีค่ะ หมดจด โอ้โห ประหนึ่งใช้ Breeze Excel เฮ้ย คราบสลายหายหมดจด เนาะ ได้เลยนะฮะ คุณผู้ชม ไปกันเลยฮะ เฮ้ย มันกระสุนมันวางงี้ เหมือนจะมีอะไร บอกในใจ เป็นหมื่นล้านคำ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ บอกให้เธอฟัง ไม่ได้สักคำ เหมือนจะเจอลีออนโดนบีบคอตรงนี้ใช่ เฮ้ย ตรงนี้มันโกปะเนี่ย เอดาก็โจโกเหรอ พูดจริง เฮ้ย จริงปะเนี่ย คุณลุง จริงไหมคะ อ้าว ลีออนยังไม่มาเหรอหรือเรามาก่อน เฮ้ย เอาแล้วล่ะสิครับ เฮ้ยเปิดอะไรได้อะไหนดูดิเฮ้ยมีไข่ไก่ โอ้โหยังจะมีไข่ไก่ใครเอาไข่ไก่ไปเก็บไว้ในนั้นนะ โกเลื่อยปะเนี่ยหรือโกยักษ์โกโกเป็ดเหรอ คุณผู้ชมฮะ โกเป็ดก็มาครับนาทีนี้ แป๊บหนึ่งเลยเด้อ ระเบิดรุ่นๆน่ะผมอะ สามสิบสี่นัดโอเค เฮ้ยเลือดโกเป็ดเหรอ ไม่ใช่โอเค ว่าไงพี่ อ๋อแก๊งโกไฮโล เออ เออ ทำไมเขาไม่เดินออกมาเขายืนติดอะไรอะฮะ เฮ้ยลูกแก้วเลนปัสโซ ติดอะไรพี่แล้วพี่ไม่เดินออกมาล่ะครับ พี่ก็เดินออกมาสิต้องให้เดินไปรับหรือ พี่เป็นอะไรอะพี่เป็นพี่เป็นอย่างอะ แล้วพี่ไม่เดินออกมาล่ะพี่ไปยืนติดกัน โอ้โหพระเจ้าช่วย อื้ออื้อยังไง มันยังไงอันนี้เฮ้ยโอ้โหขอบีบที่จุด เครหมดแล้ว อ๋อเขาเฝ้า generator อยู่ แต่ว่าอ๋อเรามาก่อนลีออนเหรอนี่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  อ๋อลีออนมาเจอตัวนี้โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตก โอ้ยยังมีเพชรให้อีกเนาะ ขอกลับไปดูห้องนู้นสิมีอะไรให้ดิฉันไหมคะ โอ้ยเข้าได้ด้วย ไหนเข้าไปดูหน่อย มีอะไร กระสุน sniper ready ห้องนู้นล่ะ โอ้เข้าได้ทุกห้องโคตรเท่ แต่ไม่มีอะไรให้ดิฉันเลยเนี่ย ฉันเข้ามาเพื่ออะไรเนี่ย อ๋อไว้เปิดแบบเปิดจุกไงเปิดจุกเอ้ยผิดทาง ตรงนี้มันเป็นครุกครับคุณผู้ชมมันเป็นครุก ลุกขึ้นมาดิเองอ่ะก็โกเป็ดก็ลุกขึ้นมาดิ เฮ้ยโหท่าขึ้นโคตรเท่คุณผู้ชม พระเจ้าช่วยเองลีออนเองเองต้องไปเรียนใหม่แล้วนี่ดูอื้อหือ ผมร้องอื้อหือเลยฮะ จะบอกต้องบูตรงนี้ด้วยอ่ะ ไม่นะ อ๋อไม่ใช่เฮ้ยเราเจอ เฮ้ย มีคนเคลี้ยง อะไรมาโอ้โห ภาพไม่ไหวมาก มันรอดมันรอดมาไอเนี่ยมันรอดจากลีออนมานี่ไง ที่เราเคยยิงเขาไว้เขาเขาอยากเจอ
Oh, Krauser, I'm sorry.
อ้าวพ่อหนุ่ม คาเฟิร์ม
I jumped the gun when I reported your dirty
ขอ เจอหน่อยนะครับ
skirt.
อย่ามาทำกระโปรงฉันเปื้อน เอ้าเจอดิครับเจอดิมีให้กดไหม คุณผู้ชมมันภาพมันจะเก่าๆหน่อยนะเหมือน โปรเจกต์นี้เขาเอา cutscene เก่ามาใช้
Think of all the paperwork I would have to file if you were to show up alive.
บอกว่าให้เอา กระดาษมาไง ล่ะ อย่ามาโชว์ตัวแบบนี้ โอ้โหขอเจอครับ boss fight นั่นเองนะฮะโอ้โหชีวิต คือผมต้องมาเจอกับเคราเซอร์อีกเหรอฮะ บ้าไปแล้วครับ โอ้โหมันเตะไอ้นี่มันเตะมันเตะบอ อือหือ อือเอ็งยังไงวะ เอ็งยังไง เฮ้ยมันมันรู้เยอะ โอ้โหมันเตะ ปืนเราเอาไม่อยู่ปืนเราเอาไม่อยู่ โอ้โหปืนเราเอาไม่อยู่เออเออ ขอหน่อยพี่ขอหน่อย โอ้โหมันเตะ มันเตะบอมันเตะบอขอขอเดิงเบอร์อุ้ยถุยเบิงเด้อ นี่นี่เลยคนอย่างพี่เนี่ยต้องเอานี้ไป เอาโอ้ยไม่โดน สวยแล้วฮะโอ้โหยิงจะหลบได้ ยิงจะหลบได้นะฮะ เฮือเฮือ เฮือโอ้ยโดนด้วยอ้าว เวรละ โดนด้วยกันเสยเข้ามา อ้าวไอเราก็ตามไปโหเราก็ เฮ้ยมีมีมอนด้วยเหรอ มีมอนด้วยเลย ทำไมถึงมีมอน ทำไมถึงมีมอนล่ะ ไหนไหนไหนได้ยินเหมือนมีมอน เออทำอะไรทำอะไรเขาถามอยู่เนี่ย ได้ไหมได้ไหม ยิงขาเออ ยิงขาเสร็จ ยังไง เออ โอ้อย่ามาเต่าโอ้อย่ามาเต่าอือลำบากจริงเชียวปืนมันไม่คล่องอ่ะปืนเอด้าคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะอ๋อลีออนบอก อ๋อลีออนกำลังบู๊อยู่โอ้โหเราโคตรเท่ ใส่กระสุนต่อหน้าไปดิ ซึบซึบ โอ้โหคุณผู้ชม ปืนมันช้า ปืนมันช้า ปืนมันช้าขอหน่อยขอหน่อย เออ อือ เข้าเมา เข้าเมาอีกแล้วเราก็ตามไปเราก็ใจดีตามเข้าไปตามเข้าไปเอ้ยมันมันวิ่งใส่มันวิ่งใส่ อะไรเฮืออะไรพี่หลบได้น้องพี่หลบได้นี่เองจะเอากับข้าปะล่ะ อะไรเอง เองอย่างไรเองอย่างไรนี่เฮ้ยสู้แบบนี้ปะล่ะตรงนี้เลยปะล่ะตรงนี้เลยปะ เออเองเองเอาไงเองเอาไง เอ้ยเองโดดมาข้ากระโดดกลับอันแน่นี่เจอแล้วครับเจอจุดแล้ว อะไรอ่ะเขาทำอะไรคนเดียวฮะ ฮือฮ่าฮือฮ่าอยู่คนเดียว อะไรโดดอยากเล่นเหรอ อยากเล่นก็มาดิอยากเล่นก็มาดิ <laughs> <laughs> โอ้ยกดหลบก่อนด้วย มาดิครับมาดิ มาดิ หลบได้เว้ย หลบได้เว้ยโอ้โหอันนี้หลบไม่ได้อันนี้หลบไม่ได้ เอออันนี้หลบได้อันนี้หลบได้ เอออันนี้ก็หลบได้อันนี้ก็หลบได้เหมือนกัน เอออันนี้ก็หลบได้โอ้โหคุณ คุณอะโหลเออเต็มหน้า เอออันนี้ก็หลบได้ นี่เปลี่ยนกระสุนโชว์ไปหนึ่งที ชึบ เตะมา เออเต็มหน้าไปดิ เอามามาดิมาดิ โอ้เอาโดนเอาตาย คุณผู้ชมครับมันตายเลยไม่นับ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 ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นเฮ้ย มันมันดุอย่างนี้ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหมันเล่นยากมากคุณผู้ชม ไหนมาดูดิเอาปืนเองเอาปืนกลไปเลย โอ้พระเจ้า ไม่ดูไม่ดูมาแล้ว cutscene มาดิเอ็งมาดิ เอ็งมา เอ็งมา เอ็งมาดิครับ เอ็งมาดิ ร้อยนัดข้าจะให้เอ็งข้าจะให้เอ็งเออหอห้าหอห้าอะไร หอห้ามาดิมาดิ เออหลบหลบหลบ ฮึบฮึบ เออไม่โดนไม่โดน มีประสบการณ์เว้ย เออหลบได้หลบได้ คุณผู้ชมอยู่กับผม เฮ้ย เฮ้ยคืออะไรคืออะไร โดนโดนเองโดน ชืบ โอ้โหวงมันตีวงสวิงกว้างเหลือเกิน วงสวิงกว้างนักเออ โอ้โห มันเตะรัวไอ้นี่มันเตะรัว มันเตะรัวเหรอมันเตะรัว เจอมึงเจอคนอย่างเงี้ยคนนี้มันต้องเจอคนนี้มันต้องเจอ เออมาดิมาดิ โอ้ยโดน โอ้โหวงมันกว้างวงมันกว้างนักเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหคุณผู้ชม cutscene มันเยอะมากไอ้นี่ Quick Time Event มันนี่เข้ามาออกมาดิ มาเอ็งมาดิเราไม่ได้มาเล่นๆแล้วรอบนี้ โอ้โห มันยืนดมต่อหน้าเลยครับ อ้าว แล้วเราไม่กินล่ะปะโถผสมยาแต่ไม่กิน บ้ากะละมังปะโถเอ้ย โอ้โหยังจะเตะ โดนอีกปะโถ เอ็งเอาไปเอ็งเอาไป เอ้ยเอาหลบแล้วอะไรอ่ะขี้โกง โกงแล้วอย่างเงี้ยโกงแล้ว โกงแล้วฮะมันโกงไอ้นี่มันโกง ไอ้นี่มันโกงคุณผู้ชม เออหลบหลบหลบ เติมศูนย์แป๊บ เยอะจังวะเยอะจังวะท่ามันเยอะจังวะ ฮะ อะไรอะไร โอ้โหมันยัง สตันมันไม่ได้เลยฮะ โอ้ยเนาะ ผู้ชมมันลำบากมันลำบาก ผมเล่นเพื่อผู้ชมเลยแล้วปกติผมไม่เล่นนะไอตัวอย่างเงี้ย โอ้โหมันยังจะ stage สามมาดิ มาดิ มันวิ่งใส่มันวิ่งใส่ไอ้นี่ มามามาเล่นกันที่เดิม เพิ่มเติมคืออะไรมันติดเพื่อนมันติด โดดฟับข้ามไปหนึ่งทีโอ้โหคุณ ผู้ชมฮะ มันยังไงมันยังไง ไม่กระสุนทนายทำไมเนี่ยให้ไปก็ยิงไม่ได้ มันเฮืออะไรนักหนาละมันเฮืออะไร มันเพื่ออะไร เอ้ยเกือบโดน เฮ้ยสเต็ปเยอะจังวะ เฮ้ย เอ้ยโดน มีให้กดเพื่ออะไรครับถ้ากดแล้วโดนเนี่ย โดดเร็วไปก็จริงแต่แบบ เออมาดิ ปาดแม่งเลย <laughs> โดนมีดตายมาโถคุณผู้ชม โอ้ยถ้ามีดจะแรงขนาดนี้กูไม่ใช้ปืนแต่แรกไหม โอ้โหพระเจ้าช่วย โอ้โหมันโดนมีด มีดปาดตายครับ บ้าไปแล้ว คุณลุงช่วยดิฉันด้วยค่ะ เออมันโดนมีดตายไอ้เขาเขาเฟิร์มอ่ะ โอ้โหคุณผู้ชม ดูเดือด ตายไปหนึ่งทีเอ้ยไม่ได้ตายมันเป็นแบบ มันเป็นฉากไงฉากที่ต้องเจอแหละ ที่เราจะต้องแบบโดนอะไรเงี้ยจริงๆเขาไม่เรียกตายนะเขาเรียกแบบ ให้แบบตัวละครมันได้พักโอเคเดี๋ยวพอ <laughs> ตัวละครพักก็ผมขอพักบ้างนะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว นี่มาปิดตรงนี้ดีกว่าเนี่ยอ๋อลีออนเขาจะอยู่ข้างล่างไงคุณผู้ชม ฉากเดียวกันแต่เรามางัดข้างบนเออเอากับเขาสิฮะ โอเคครับคุณผู้ชมขอบคุณที่มารับชมรับฟังด้วยนะครับผมอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะฮะโอเค อยากดูวิดีโอแบบนี้ก็กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับผมเนื้อเรื่องนี้ค่อนข้างปั่นเลยนะฮะเล่นกันหนุกๆนานๆเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะฮะผม ไปแล้วฮะ บุยบุยแจกันนะครับ